หลวงพ่อจำหนูได้ไหม
ไม่มันรู้รู้เรื่องอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
หลวงพ่อจำแม่สมศักดิ์ได้ไหม
นานนะเออใช่นะตอนนั้นนะเนาะตอนเป็นเป็นโยมมันมันมีชุด
แม่สมศักดิ์ชำบง
เออ
เป็นลูกของ ป่าบุญช่วยชำบง
เออ แล้วแล้วเป็นยังไงล่ะลูกมามานี่มายังไงมามามาดูมาดูหลวงตาเพราะ
มาหาหลวงมาหาหลวงตามาหาหลวงพ่อจ้ะ
เออ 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 มันมันเรื่องมัน <laughs> มันติดนะตอนนี้มันมันติดมันติดอยากพูดอยู่อยากพูดอะไรได้มันพูดได้แค่นี้อ่าอ่าอ่าอึอึไปเลยนะ
แกติด
มันติด
ใช่ไหมใช่ลูกสาวหลวงตาไหมจ๊ะ
ตอนนั้นมันก็คงเราก็ไม่รู้เนาะตอนนั้นเขาโทษเด้อมันสมัยนั้นเนาะหลวงตาก็
สามสิบห้าปีแล้วจ้ะ
มันไม่รู้เลยตอนนั้นเราขอโทษเด้อ ขอโทษไม่รู้มันเป็นยังไงเนาะแล้วมันก็มีปัญหาหลายๆอย่างนะหลวงตาเนาะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็ดีใจว่าจะมาจะมาก็ไม่เป็นไรเนาะหลวงตาก็ไม่มาเยี่ยมก็ดีแล้วล่ะลูกไปนั่น <laughs> เรื่องต่างๆเราก็ใช้ชีวิตของเรากัน เจ้าก็ใช้ชีวิตของเจ้าให้ให้ให้ถึงธรรมไปเรื่อยๆเด้อลูก
จ้ะ
มีธรรมมีธรรมรักษาดูแลกันไปเนาะ หลวงตาก็พูดอะไรไม่ออกพูดอย่างเงี้ยมันจะคาแต่เออ แล้วเจ้าอยู่ไหนล่ะ
หนูอยู่พิษณุโลกจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
แล้วทำอะไรกันล่ะ
ก็แม่ก็อยู่บ้านหนูก็ทำงานโรงงาน
ทำงานที่ไหนล่ะ
ทำงานที่พิโลกอะจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
แล้วชีวิตก็เป็นยังไงบ้างล่ะ
<laughs> ก็ตามอัตภาพ
เออก็สู้แหละเนาะหลวงตาก็สู้แล้วหลวงตาก็ <laughs> ก็พูดไปก็ลักษณะแบบนี้ลูก มีธรรมก็พยายามเอาธรรมต่างๆที่เรามีความรู้ก็เอาไปใช้ของเจ้าเอง มาดูหลวงตาสุดท้ายเนี่ยดูท่าทาง
ก็อยากจะเจอสักครั้งนึง
เออจะเห็นสักวันหนึ่ง พยายาม
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า